ธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปัน
การตัดสินผลการประกวดได้พิจารณาตัดสิน
สัมพันธ์จังหวัดกาญจนบุรี
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ไว้ที่หลังคืออย่างนี้เดี๋ยวผมขอ
มอบเป็นเกียรติมอบรางวัลแก่ผู้ชนะ เลิศนะคะแก่นะคะพร้อมเกียรติเกียรติบัตรค่ะโรงเรียนพันตุราชรังสรรค์นะคะชนะเลิศในระดับจังหวัดแล้วก็ พร้อมเงินรางวัลเกียรติบัตรค่ะ รางวัลต่อไปนะคะ เป็นของนายธวัชชัยหวานพืชค่ะโรงเรียนพันตุราชรังสรรค์ค่ะทีมฮังเรโรงเรียนวัดวังวิเวการามค่ะ ค่ะ รางวัลชมเชยค่ะทีมตะลุตะลุงเหนือประกัน
รับรองรายงานจุดอีกครั้งหนึ่งครับ
ที่ประชุมคงรับรองนะครับถ้าเผื่อมี
รางวัลที่สองค่ะนายทบรางวัลที่สามนางประเทืองแก้วโทนอาสาสมัครประกัน กลับเรียนท่าน
นะครับ แล้วขอ ท้ายนี้นะครับ สำเร็จรุ่งเรืองด้วยดี ตลอดปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนครับไม่จนไม่เจ็บมั่งมีสีสุขโดยทั่วหน้าครับสวัสดีครับ ครับ